สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกทุกท่านเด้อเป็นยังลูก มิวกี้ฮะก็ตื่นแต่นอนพี่น้อง วันนี้สิมาตำมักม่วงกินกับข้าวข้างเบิ่งกับแปลกๆเนาะพี่น้องข้างอันตำมักม่วงกินกับข้าว หุ่งก็มีแต่ว่าตำกินแล้วเมื่อวานนี่ คาบเที่ยงมื้อนี้บ่มีแนวกินพี่น้อง นานมีหมักม่วงยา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  ก็สิวนๆเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้ยา ไปเอาให้ยังบ่วงยา เหยียบถ้วยหมักพริก หมักพริกเพชรเพชรเพชรออกมาออกมา ข้าวติดเบิดละฮะ โอ้ยลูกกระไรพี่น้องเลย โอ้เอ้ย เอาเพิ่นเอาซ่อมเนี่ยเอาบ่วงนี่ตักกินนะลูกอ่ะกี้อ่ะ มิวกี้อ่ะ ไปเอาซ่อมตักตักกินน้ำปั่นเห็นชะแพน คือน้ำปั่นอยากกินน้ำก็เลยต้องได้แบ่งให้น้อยหนึ่งจริงๆก็บ่อยากให้เพิ่นกินปานใด บ่ให้กินผัดให้เด้ จะเอาบ่วงไปตักกินเลยพี่น้องเลย ใช้บักพริกแห้ง มะม่วงหน่วยหนึ่งพี่น้อง สิมาตำเอาข้าวจ้ำกินมื้อนี้พี่น้อง คาบเที่ยงมียังก็กินไปก่อน มื้อแรงผู้ชายชุ่มผู้ชายมาแต่ข้างนอกก็จังว่ากันกินแนวใหม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ตั้งกินส้มน้ำแบบว่าก็ เพราะว่าค่อยมักได้เวลาเขาตำมะม่วงเอากินกับข้าวเนาะมันก็แซ่บไปคนละแบบพี่น้อง นาง ใส่น้ำตาลน้ำเนาะพี่น้องมันจังโบเผ็ดปานใดเนาะเอ้ยจังโบ อีหยังก็จังโบส้มปานใดมะม่วงเป็นมะม่วงเหิม เดี๋ยวใส่เลยบ่วง ยังลูกม่วงพอมิวกี้ซื้อมาให้ แต่ตลาดตั้งแต่มื้อนั้นพอ ตู้ห้องน้ำบ่น่ะตำตำ โอ้เป็นนัวกับมีดใหญ่ใหญ่
งุมเลยงุมเลย
คนเอาช่อมไปตักกินกินได้กิน
ยุกยุกที่ยุก
ยุกสดเลยไหม
มันมันเป็นอันน้ำก้อนยุกแล้วนี่
เออมันคิดว่าเป็นน้ำก้อนนะคะ
เพื่อนเบิด สุดสิ
เพื่อนเบิด ชุดสิทธิ์ได้เปลี่ยนออกให้แล้วค่ะ
สุดสิทธิ์บ่เป็นตาเอาเลยลากของควายอยู่ กลางเฮือนกันนะ
ได้ล่างลงแล้ว
น้ำมันเหนียว
ตำมะม่วงต้องใส่น้ำตาลน้ำเนาะพี่น้อง
ได้ไหมกินยังไงก็
ไปจอบกินในน้ำชาแพนแหละข้าวต้มขนมก็ได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่แต่บริยินเสียงชาแพนเปิดประตูเอ๊ะพาวเล่นไปเลยนะ
เห็ดด้วยจ้ะ เห็ดดู
เบิดอะไรคนกิน ไอเฮากระเซา ไอเฮากระเซากินอันนี้ก็ได้ กินแต่ขนมกูมือกูมือช่วงนี้ก็
เห็ดดู
บ่ให้กินก็บ่ได้เนาะให้เกียกเกือกอยู่นั่นไม่แป้นไม่เฮือนขึ้นบ้าน
เบิดแล้วบัดนี้เบิดแล้ว เห็ดดู
โอ้ย กินหอมน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
กินเบิดแล้วบัดนี้เบิดแล้ว ว้าว
มาเด้อมาเด้อ นี่คือไปเอาบ่วงเกือบครบสวัสดีจ้ามิวกี้สวัสดีจ้า สวัสดีจ้างามๆบ่เห็ดอันนั้น สวัสดีจ้างามไว้ไว้ชูจ้า เปื้อนคือขี้นี่เอ้ย แค่เสื้อออกสั้นหนึ่งได้มันเปื้อนเรือสั้นหนึ่ง กว่าแต่ละมือเคยใส่เสื้อสองสั้น มาเด้อพี่น้องของกินกันไร
สบายดีพี่น้อง
อย่าง ดึงชงกันแน่ กินแต่มะม่วงกับข้าวเปียกแล้วน้องน้ำล่างอันนี้ที่
ยังกินก็ได้เนาะ
อืมอืมไม่ช่วยชุดจ้าจ้ะลูก อืมอย่าเฮ็ดนะ อืม
อืมนั่งลงเออ
มื้อเช้าหนูกินไข่เจียวครับ สมปลา อืมแม่มึงหน้าชาแพน มึงใช้ชาแพนพี่ดูใส่ ใช่ เอ้า แน่เบิ่งในกล้องหรอกันแน่เบิ่งตัวจริง อย่าเฮ็ดอย่า เมื่อกี้ก็กวนนี่น้อง
อืม อืม
อืม อืม อ้าวว้าว อ้าว อย่าเฮ็ดอย่า
มา
บ่บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด เด็กๆอ่ะอันแบ่งไข่เจียวไว้มื้อเช้านี้ไว้ก่อนครับเที่ยง ส่วนมากเล็กน้อยบ่ค่อยกินข้าวกันนะ ส่วนมากคาบเที่ยงกินเฉพาะ อืม เลี้ยงกินใหม่ หมักพริกลูกหมักพริก อืมอืม อ่ะนี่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  อ่ะกี้อ่ะอ่ะอ่ะมิวกี้อ่ะ เอากุ้ยเหี่ยหมดเลย ปลาก็มีตู้เย็นบ่ได้เห็ดพี่น้องคาบเที่ยง ยากลูกนะบ่มีคาบเที่ยงซุ่มผู้ชายบ่ค่อยอยู่เด้ออ่ะ
มีแต่ปลาบู่ค่ะ
เออแต่ปลาบูล่ะ ปิ้งกินเท่านั้นนะ ปลาบูกับกระดูกปลาตองเหรอ ต้มกินกระดูกปลาตอง มาเอาไว้นั่งคำเข่านี่ ม่วงเพิ่มใส่น้ำตาลเนี่ยยังออกหวานๆจังอ่ะ กินพอแล้วเดี๋ยวกินข้าวหัดกินพอดีแบบ พอดีแบบอยู่ท้องน้อยหนึ่งนะ คือปลานิลมาหนึ่งยักว่าดีเนาะ มาเด้อมาเด้อตำมะม่วงกับข้าว ไข่แพรว นาง คนยังกระเป๋าไอ้แพรวค่ะ ไข่เหี้ยหมดละ
ยาแล้ว
แพนยาเนาะ
มันแล้ว
หมดแล้วเนาะ
เด็กน้อยคนกับเปามึงเลยเด้อแพ้ว เด็กน้อยคนกับเปามึง
อืมมันไม่หาย บอกว่าเคยจื่อแว่นคือกันไม่ใช้แว่น
มันนั่งเล่นที่หรือว่า มันเห็ดสุดลึก เออแค่แค่ ไปกินข้าวไหมมิกกี้ไหม
มาไว้มาไว้
ไปมาทำไปเอาไข่ขนมกันแล้วมันเซ็ต
อ้าวพอใช้ไม่ได้นอนดิ นัดขนมกับไผ่พอใช้ฮะ ก็ว่าเขาในเพื่อนแบบแบบเดี๋ยวนอนยังไม่นอนอยู่
มาเมกี้
ไปหาญาติขนมกันแล้ว กินน้ำชาวแพนยากินนี่ไปญาติทั้งคู่อีกเลย
กินอยู่เบิดเมื่อขนมนี่มาไว้
เร็วเร็วตำมะม่วง
ยังอะนะ ปากคุณชุกอยู่ ไผ่
เอาลูกเอาคำข่าวไว้
ไผ่บุมีเนาะสิปิ้งห่อส้ม
ขนมจ้างกว่าเนาะจะกินข้าวนะเออ เอาไว้กินข้าวยากไม่ได้กินข้าว ตำมะม่วงกินบ่แล้วดอกกับข้าวนี่ปลากระแทงกระเดยตู้เย็นพอ
ก็ได้เลยเวลาอยากกินเลยหา
แล้วกินจังหา
เวลาอยากกิน
ไว้ออกไปแฉว่าจะหึงเลย
เวลาอยากกินเลยจากหาก็แค่กระเดแล้วเราไฟใช้เนาะ
เกลือมันสิละลาย
จับโทรศัพท์นี่
ส่วนมากคาบเที่ยงไม่ได้กินหรอกสามมื้อ
สีดังไพ่ได้นี่
นอกจากบางมื้อแบบว่าอาหารที่แบบมันเรือแต่เช้านะพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวเปิดมาหุงชุกก่อน
กินแล้วกินเอง กินขนมแล้วบ่กินดอกไข่เจียว
จงว่าให้พอใช้ในเด้อไข่ก็อยาก
คำเดียวน่ะก็จะกินหรือเปล่ามิวกี้ อ่ะ นี่ข้าวเนี่ยลูก ไปไป อืม อมขนมอยู่แล้วรถ โอเคนะพี่น้องผู้พ่อนคลิปหน้า อืมวางเป็นเหตุ เราคลิปเอาเอาข่าวว่าจะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับกันน้องพี่น้องคอยใช้กันสบายดีจ้า เอาเอาเอาเกือบเกือบวันนี้ความหดหัวหมดไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีด้วยพี่น้อง